สวัสดีครับพบกับ Siampitbull club นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเยี่ยมน้องหมานะผมที่เราปล่อยไปให้อยู่กับพ่อแม่ใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับผมว่าน้องนะครับผมจะโตมากน้อยแค่ไหนนะครับผมพอดีน้องได้มาอยู่เฝ้าสวนนะครับผมเฝ้าสวนยางนะครับนะ ตัวนี้คือปังๆนะครับ <laughs> ตัวนี้คือปังๆนะครับ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผมไป
ถ้ามันไล่กัดมานะ
อืม
คือมานั่นที่ตายเร็วพวกมหารวย มาขาน็อต
อืม
คือกัดปะโปยกัดมาหมูมัน
อันนั้นมันมันเป็นเป็นสายเก่าครับ
เออ
ครับมันบ่แม่นสาย
ดูดุให้
วัวอันนั้นมันความต้องการมันสูงมัน
อืม
น้ำมันหยอกกับหยอกแห้ง มันมันก็คือของสายหมู่ผมที่ผมผมเพาะสินะ
อันนี้บอดีได้นี่บอไหน จะมักนิดน้อยเองนิดน้อยได้เข้าไปเนี่ยโว้ย
หมูปิ้ง ครับก็ อย่างที่เห็นนะครับ ก็มันโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับผมก็ body นะผมสูงนะผมหัวนี่คือเริ่มระเบิดแล้วนะครับผมอันนี้คือปีกว่านะครับ ปีกว่าก็ถือว่า ใช้ได้นะครับผมใช้ได้นะครับผมได้ออกกำลังกายบ่อยนะผมว่าอยู่ในสวนยางนะครับนะ ก็แกเลี้ยงดีนะครับ ชอบนั่งรถเข็นไปไหนมาไหนก็แกเอาไปด้วยนะครับผมก็ถือว่าโชคดีกับหมาตัวนี้นะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมอัปเดตนะผมสั้นๆครับผมคิดคร่าวๆนะครับผมก็ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมก็ อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใช่ไหมปังๆเอ ก็ฝากกดไลค์นะผมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับ อี พี หน้านะผมว่ากันใหม่นะผม อี พี นี้นะผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ